สวัสดีครับ สวัสดีช่วงสายๆนะครับ ของวัน อังคารนะครับที่ 14 เมษายนนะครับ 2563 นะครับ วันนี้ก็มาพบกับปกรณ์นะครับแทรกเตอร์ขอนแก่นเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตนะครับรถที่ยังขายได้ประจำวันนี้เช่นเคยนะครับ แล้วก็จะมาแจ้งข่าวนะครับ จะมีรถรุ่นไหนเข้ามาเพิ่มเร็วๆนี้บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาจัดราคาพิเศษให้เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เฉพาะรถที่ยังขายได้นะครับ แล้วก็จะแจ้งราคาในแต่ละคันนะครับ คันแรกนะครับที่ขายได้ก็ จะเป็นคันนี้ครับยันมานะครับยันมา EF 393T นะครับ คันนี้จะเป็นยันมา39 แรงนะครับ อันนี้คือสภาพยังไม่ได้ล้างนะครับ ยันมา39คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 58 นะครับ อันนี้คือสภาพเดิมๆนะครับ ยังไม่มีการเก็บงานเก็บสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้สภาพเดิมๆสวยๆอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ คันนี้ที่ได้ก็จะได้ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ คันนี้จะยางดี4เส้นเลยนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ จัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ คันต่อมานะครับ ที่ยังขายได้นะครับ จะเป็นคันนี้เลยครับคูโบต้า L4708 นะครับ เดี๋ยวคันนี้จะมาจัดราคาพิเศษให้เลยครับ คันนี้เครื่องเกียร์ระบบดีมากครับ ใช้งานน้อยนะครับ 1,600 ชั่วโมงนะครับ 1,600 ชั่วโมง คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 57 นะครับ ปีค่อนข้างจะสูงนะครับ คันนี้ยางดี4เส้นนะครับ ยางหลังก็ประมาณ 70-80% นะครับ ยางหน้าก็ 70% นะครับ ประมาณนี้ครับ คันนี้จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนตาช้างนะครับ ผานพวนตาช้างเป็นผาน6ใบ24โครง24นะครับ เป็นผานหนักนะครับ ราคาคันนี้จัด ราคาพิเศษให้เลยนะครับ ราคา 359,000 บาทนะครับ 359,000 บาท แถมจัดส่งให้ฟรีนะครับ 300 กิโลเมตรแรกเช่นเคยนะครับ คันนี้เก็บสีเก็บสภาพให้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คลูกหมากทุกจุดให้นะครับ ราคานี้ใครไว้ใครได้นะครับ 359,000 บาทนะครับ ส่วนคันนี้ก็เป็น LC508 นะครับ คันนี้เพิ่งติดจองไปเมื่อวานนะครับ ลูกค้าจากอำเภอหนองกี่นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดินทางมามัดจำเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอเก็บสีเก็บงานเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนจัดส่งนะครับ ที่ยังขายได้นะครับ อีกคันก็คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ เป็นคูโบต้า L3608 นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 54 นะครับ คันนี้จะได้ยางใหม่4เส้นเลยนะครับ อันนี้ยังไม่มีการเก็บงานให้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ยังเป็นสภาพเดิมๆอยู่นะครับ พวกชุดสีเดี๋ยวพวกสีพวกเบาะ หลังคาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ คันนี้จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับ จะเป็นผาน5นะครับ ราคาคันนี้ก็เปิดอยู่ที่ 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาท 265,000 บาทรวมเก็บสีเก็บสภาพ เช็คระบบเช็คทุกจุดให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับ พร้อมจัดส่งให้ 300 กิโลเมตรแรกนะครับ คันต่อมานะครับ น้องบีนะครับ จะเป็นน้องบี2140นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 57 นะครับ คันนี้จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับ แล้วก็ ล้อเหล็กกันจมนะครับ จะได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ใช้งานได้แค่ 345 ชั่วโมงเองนะครับ ราคาคันนี้ก็เปิดอยู่ที่ 169,000 บาทนะครับ 169,000 บาท แล้วก็ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ คันนี้จะเป็น ฮีโนโมโต้นะครับ จะเป็นรถเก่านอกนะครับ 23 แรงนะครับ เครื่อง 2 สูบนะครับ รุ่นนี้ก็จะเหมาะสำหรับทำสวนนะครับ ฉีดยาตัดหญ้านะครับ อันนี้เหมาะมากครับ ราคาคันนี้นะครับ เปิดอยู่ที่ 45,000 บาทเองนะครับ 45,000 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับ 300 กิโลเมตรแรกนะครับ แล้วก็ ประมาณวันพุธนะครับ วันพุธก็จะมี รถเข้ามาเพิ่มอีก 2 คันนะครับ จะเป็น Kubota LC508 นะครับ แล้วก็ Kubota L3408 นะเข้ามาเพิ่มนะครับ ส่วนวันนี้ช่วงบ่ายนะครับ ก็จะมี Kubota L45 DI Special นะครับ เข้ามาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถรุ่นไหนเข้ามาเพิ่มเข้ามาใหม่จะมาอัปเดตให้ชมกัน เรื่อยๆนะครับ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจจะโทรจองหรือโทรนัดดูรถได้นะครับที่ 088 นะครับ 328 5315 ครับ 088 328 5315 ครับ ลูกค้าท่านไหนมาไม่ถูกก็สามารถแอดไลน์นะครับมาขอตำแหน่งได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ